นายคามิน
ทำเสีย
โล
ตุ้มเบ็ด
เราจะไปไหนกันนะเนี่ย
ต้องไป
ท่านมาบอกกล้องก่อนนะโล
ว่า เดี๋ยวว่า
โล
มัน
นี่ โอ้ยเราจะไป diy กัน ใช่
มันถ้อยอ่ะ
นั่นอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันถ้อยกันน่ะ
อ๋อมันคือประตูนะโล
มันถ้อยกันน่ะ
มันคือเทรองประตูมันลุด
มันดู
ไปตาไปไป diy กันเข้าไป
ข้าว อะไร ปืน
คามินยาได้อะไรอะโล
ปืน
นั่นคือปูนปืนทหารไหมอ่ะ
นี่คือทหาร เดมเดมคือเอาที่ดับ ที่ดับแบบนี้เลย
คามินจะมาซื้ออะไรจ้าวันนี้อ่ะ
เจเจ
มาซื้ออะไรจ้า
เจ เจของแดมแดมเลย
ของเล่นของเล่นมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
มีต้องเดินระวังด้วย
ชายต้องเดินระวังด้วยพื้นมันลื่นนะโลนะ
เธอต้องเดิน
ใช
วิ่งวิ่งไม่ได้หรอก
่ วิ่งไม่ได้ได้ลม
นี่กันน่ะ อะไรอ่ะ
อันนั้นคือน้ำมันที่เกี่ยวกับรถนะลูก
นี่น้ำมันดีอ่ะ
ใช่น้ำมันเรือลูก
น้ำมันดีอ่ะ
ใช่น้ำมันเรืออันตรายมากที่คัดที่ล้างรถ
นี่
น้ำยาล้างรถ
กระดังรถที่ให้กันน่ะ
นั่นก็คือน้ำยาขัดล้อรถล้างรถนั่นน่ะเป็นรูปเป็นรูปล้อรถอะรู้คิดไหมนั่นน่ะ
ไอ้เด็มเด็มมันแบบพอไฟไหม้แบบมันกลัวไฟมันเดินเดินนะ
ไม่ใช่ไอ้ที่ไฟไหม้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะระเบิดห้ามเอาใกล้ไฟ ห้ามเอาโซ่ความร้อนโซ่ความร้อนไม่ได้โซ่ความร้อนมันจะระเบิดจะจะระเบิดครับ
แต่บัวดัง
ระเบิดดังปุ๊บ
มันนี่
ใช่
เกิดตรงนั้นคมตายแบบนี้เลยให้หอมหอมหอมมีแดง
ใช่ ใช่ นั่นคืออะไรอะโล
อ้าว
คือน้ำหอมอะไรครับน้ำหอมใส่รถเดอโล
ตาย
นั่นคือน้ำหอมที่เขาเอาตั้งในรถ
หอมนะ
ป้าลองดมมือ
ทำไมอ่ะ
หอมจัง <laughs> เลยรู้จะซื้อน้ำหอมใส่รถเดอโล
ใช่เจน้ำหอมใจโดนแบบ
ไม่ต้องเสริมของเราไม่ต้องใช้
แบบนั้นอย่าไร
นั่นมันคือมีลายมีลายแบบลายกินนะโล มันจะกินไม่เหมือนกัน
มันจะกินเมี่ยงกันน่ะ
ไม่เหมือนกันครับ
แต่ไม่เมี่ยงกัน
ใช่ไปเราไปไปเลยอย่างอื่นละตา
อ่ะ อันอันนี้ก็ไม่เมี่ยงกันหรอ
อันนั้นก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่เมี่ยงกันน่ะ
ใช่
มันไม่เมี่ยงตรงกันเลยอ่ะ
ไม่เหมือนสองอันเลยใช่ครับ
ไอ้แต่จี้อะไร
นี่คือที่น้ำยาเช็ดรถ
ตาย
สเปรย์ไม่ใช่สเปรย์ฟอกอากาศ
ที่แบบที่กดแบบตรงผมนี่
อย่าไปชี้ตะโลห้ามอย่าไปชี้ไม่ใช่ของเราครับ
เตี้ยคุณ
ไม่ใช่ของเรานะจ๊ะลูก
อะไร
อันนี้คือฟองน้ำที่ขัดรถนะ
แบบบง
ที่น้องคามินขับรถก็ป้าป้าเอาน้องคามินช่วยป้าป้าขับรถต้น
ผมไม่กันน่ะ
นั่นคือเทเทขับรถแต่จะโล
แบบนี้คุกแบบนี้เลย
ใช่
ของเล่นแบบก็ใช่แบบ
เฮ้ยเราเจอของเล่นแล้ววะโล
ที่เราจะของเล่นถ้าไม่ใช่แบบนั้นในของเล่น
นายอะตุ๊กตาสไปเดอร์แมนเนอะ
ใช่
มันแพงมากนะ
จะแพ้ดีคืออะไร
โลมีมีตังไหมอ่ะ
นี่คืออะไรกันน่ะ
คือสไปเดอร์แมน
นี่ไม่ใช่ยังไม่ใช่แม่นี่อยากดาโตดาว
สไปเดอร์แมนแต่มันเป็นรูปไอ้นั่นเป็นรูปไอ้ชุดโจรสลัด
ดู ก็ตอนจะได้
ใช่
มันตั้งมีด่ะ
มีดไหนอะโล
มีอันจะ
อ๋อดาบโจรสลัดใช่ไหม
ใช้ตาตนได้
ใช่ดาบโจรสลัดมันมีดาบโจรสลัดด้วย
แบบนี้เลย
ใช่ดาบอันนี้หรือเปล่านี่คือดาบนี่ที่มันเป็นดาบของโจรสลัดนะนี่มันคือหอก
ข้อแบบคำจบเด่น
หอกเททิมมัน
แบบพ่อแบบบายแบบปบว่าว
โหลจะเล่นเหนือนั่นนะ
แบบแบบกดแบบนี้กดกด
นั่นคืออะไรครับ
กดเอากุ้งกดแบบนี้
ต้องกดฉาย
แล้ว กด
กดแล้วมันจะทำอะไรอะโล
เราต้องกดตาดำตาทำน้ำตาตาหมุนหมุน
อ๋อมันจะมุ่นเลยถ้าเรากดได้
ป้ากดหน้าอย่างแดงหน่อย
ปกดปกดกดไม่ได้ก่อนไหมอะเราต้องไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
ต้องกด
กด มันไม่มุ่นเลยอะโล
แบบมันเอาพอง
อันนั้นคือเตาใช่ไหมอะโล
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันแบบ แบบปุ่น
มันคืออะไรนั่นน่ะ
นี่จะจะปฟอง
เทปเป่าฟองแล้วรู้อยากได้อะไรครับ
อะไรจะปฟองอ่ะ
รู้อยากได้เทปเป่าฟองเรา
อ่ะ
แค่บ้านมีแล้วเป่าวะโล
มันไม่มีเนี่ยเดี๋ยวหมดเดียวเลยแบบบ้านหมดเดียวต้องเจอ
อ๋อที่บ้านหมดแล้วใช่ไหม
ฮะ
แล้วโลมีตังไหมอะโลพกตังมาไหมอะ อันนั้นมันแพงมากนะ มาม่าไม่ให้ซื้อหรือเปล่าวะโล
ป้าไม่ให้เธอ
ใช
โอ้แต่แต่ปฟองไหมอ่ะ
่
แต่ป
ใช่นี่มันคือกล้วยปลอมน่ะ
ฟอง กล้วยปลอมแบบกินไม่ได้
ลองจับกินไม่ได้มันคือของปลอม
เนี่ยป้าป้า
มันมิ่นไหมฮะโลลองดมเลยดิ
กิน ไม่
แล้วลองกินได้ป่าวะลองกินเลย
ป้าต้อง เราต้องกินแบบนี้อ่ะ
กินไม่ได้
อ้ำแบบนี้อ่ะต้องกินฮะ
<laughs> ต้องอ้ำแบบปลอมๆน่ะ
ต้องอ้ำแบบผมผม
อ้ำ
ไม่เยอะอ้ำเลย
อ้ำ
กดแบบนี้
มันอันตรายมาค่ะเอาเข้าป่านะรู้นะมันคือ
ไก่ก่อน
มันคือของเล่นเทบีบ
เธอดีแบบดี
ใช่มันบีบแบบนั้นเลยโล
ทำไมมาดินดีโป้ยอ่ะก็โป้ยอ่ะก็ไปอ่ะข้างบน
อะไรไปข้างบนเนาะ
อ่ะมันนี่โป้ยก็ไปข้างบน
อ๋อถ้าเราปล่อยมันจะไปข้างบนเนี่ยมันดีเด้อโล
ดีไม่ตายไม่ไม่ตายดี
ไม่ใช่ดีไม่เอาเราไม่เสือนนี่เราไม่ชอบป้าไม่ชอบ
จะต้องแบบมันมุ่นมุ่นแบบเจ็บปโฟแบบมุ่นเลยอ่ะ
เทปบอกฟองแบบมุ่นนะโลลองไปแลกฝั่งนู้นแล้วเอาหัวมีอะไรอ่ะ
ได้รับแต่นิต้าแบบเด็บบิ๊ก
นั่นเทบีบ มันคือไข่ปลอม
ใครพูดแบบต้องบีบไม่
ใช
ตกใจห่ มดเลย
<laughs>
ป้าบี
ตกใจหมดเลยอะโล
ป้าบีบแล้วนะ
น่าอย่ามันบีบมันจะออกมาไหมอะโล
ป้าบีบมันนี่นะ
เฮ้ย จิกกระดู
บีบมันผมนี่
จิกกระดูจิกกระดูจิกกระดู จิกกระดู น้องขมิ้นบีบเลยที่มันออกมาเลย
เอ้ย
เอ้ย
ไอ้อะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่โตมา
มันน่ารักจังเลย
เอ้ยดาวตรงดาว
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น นี่ดาวดาวตรงดาว
อ๋อตัวดวงดาวอะโล
ไอ้อะโดนตำรวจ
อ๋อนี่มีรถตำรวจด้วยนี่น้องขมิ้นชอบไหมรถตำรวจสวาบ นี่เรือ อ๋อมันแปลงร่างเป็นเรือได้กันหนู
แดงดำเป็นตำรวจด้วย
เป็นรถก็ได้เป็นรถถังก็ได้เป็นเรือก็ได้
แดงเป็นตรงเคยเลยทางนี้ก็มีกันเนาะทางนี้เดี๋ยวมันแบบใส่แบบมันแบบรถตำรวจแบบนี้เลยอ่ะ
น่าอะหรอ ใช่
นี่ทำแบบเ
แล้วมันมันมันแพงมากไหมอะหรอ
นี่ยแบบ ตุกกระทึก นี่เราจะแพ้มันวีโววีโว
อ๋อรถดับเพลิงที่เราใช้ต่อไง
ตายนี่ทำ
รถดับเพลิงตัวต่อ
อันจบวันนี้กันนะ
เขาไม่ชอบอันนั้นเนอะ
อายเลย
มันแพงอะโล
ไอ้แพ้อ่ะ
แพง
อันนี้อะไรกันอ่ะ
ป้าไม่มีมีตังค์หรอก
นี่คืออะไรกันอ่ะ
อันนี้คือเท เทเอาโลบอนไส้ซึ่งมันจะ ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาในรู ใช่
ยุ่งได้ไหมไม่ดูแบบนี้
ใช่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บดังจุ๊บ
เรื่องนี้มันมีรถแมคโครด้วย
จุ๊บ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 แบบนี้เลยไหม
รถแมคโคร
ไข่ ไข่ไข่ไข่แบบไข่ไข่
ใช่เลยน้องคามินจะสวนไหนจ๊ะ
นี่ทำไงเดี๋ยวมีไข่แบบนี่แบบกระ
คามินอยากได้ของเล่นอันไหนอะโล
กระดูกพี่
โอ้มันคือกระดูพี่อะเนี่ย มันคือกระดูไดโนเสาร์
นี่ก็ดูพี่
พี่ไดโนเสาร์ไหมอะโล
ตายนี่เนาะเนี่ยพี่จริงๆมันเจ็บเจ็บ กระดูกพี่
กระดูพี่เอากระดูพี่เอาเวอเอาไปเล่นเนอะ
เอาไปเล่นแล้วโตมามาม่าจะตกใจ
เลยมาม่าตกใจตัวเองจะไปล่อมาเออ
ตาย
โอเค เอาไปซะ อันนั้นมันไม่แพงซื้อได้
ต้อง อันนี้ต้องสายไม่ได้ต้องออกตังกับป้าถ้าไม่มีตังเลยอ่ะ
เราจะซื้ออันแพงก็ไม่ได้ป้าไม่มีตังค์ไอ้โล
เราได้โค้ต้องต้องขับแบบ ขับ
มันคือรถแมคโครของปลอม
แบบขุดเอ็มขุด
มันขุดดินไม่ได้ ต้องซื้อรถแมคโครบังคับปันเคยเห็นเป้ารถแมคโครบังคับปะ ที่เขาใช้บังคับปะโล
ทำแบบแบบจุกแบบนี้เลย
ใช่
แบบมัน
คามิหลืน
ไปเจอจับอะไรกันเฮ้ยเฮ้ย
เสือสเปรย์โล
กระจกมีจับเลย ขมิ้น
นี่คือกระจก
เด็บกระโดด
เฮ้ยนั่นใครอะพี่หรือเปล่าในกระจกอะ
ตามใจ
ในกระจกคือใครอะโล
คำคำนี้
คือคามิน
อย่าสับคือจับเบอร์ เอ้ยจับเบอร์ดวงนะคำอิน
อ๋อสเปรย์มันอยู่ในกระจกด้วยใช่ไหมโล
ใช่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อะไรนะ
เฮ้ยอันนี้มันคือระเบิดหรือเปล่าวะโล
พี่สาวที่เธอดึงเธอดึงลง เว้น
อ๋อที่ดึงดังปุ๊บพนันเนอ
ใจดังพูดแบบนี้
ป้าตกใจหมดเลยป้านึกว่าระเบิด
ไม่กลัวไม่ต้องกลัว ชี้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 กับนี้
อ๋อชีดชีดอันนั้นชีดอะโลอันนั้นอันนั้นใช่ชีดอ่ะ
เออ นี่เหรอที่
เอาชีดอยู่ข้างหลัง
จะชี้แถวชี้ที่
ที่ชีดคืออันนี้
จะชี้ชิมะ
อ๋อรู้จักเอาไปชีดมากเลยโล
ที่แต่หิมะน่ะ เนี่ยเดียวหิมะ
อ๋อมันคือหิมะอ๋อใช่
หิมะพัดลงมา
อ๋ออ๋อชีดตึงหิมะผัดลงมา
ก็ เดี๋ยว
แล้วโลชอบอันไหนอะโล
เราจะเพื่อที่ว่าทำนั่นเราสอบอันเธอมันมีพี่อันอันเธอจะเป็นแบบ
คามินชอบอันไหนครับ อันไหนอย่าเหลือละเหลือละเหลือละเดี๋ยวป้าซื้อให้
แบบนี้
อ๋อเอาแบบเอาแบบหิมะนะ
แบบพี่มะ
โอเค
ป้าหายป้าที่ด้วยอ่ะ
ให้ป้าชีดด้วยโลเอาสองอันเลยเออ
บอกอันหายป้า
ได้ได้แล้ว
ติดติดติดดีเดียว
เอาให้คุณดูดูที่นั่นคือหิมะนะนี่เขารู้จักไหมเอาไอ้กองดูเลย
ติด ติด ติดเดียวติดเดียวติด
เอ้ามันติดเสื้อขมิ้น เฮ้ยมันมีกาว อุ้ย เฮ้ยขมิ้นตกใจหมดเลยโอ้ยอ๋อมันติดไม้มันเป็นแม่เหล็ก
เป็นเด็กเจ็บ
นี่มันมีติดไม้ติดไม้ที่อยู่ในเสื้อตัวเองนั่นแหละอย่าเอาไปติดนะ
มาอยู่ในเสียแบบนี้
มันมีมันมีไม้อยู่ในเสื้อเขาโหล
แบบ จุกไอ้
โหลอย่าเอาไปติดเดี๋ยวมันหลุด
แบบมัน ก็ยังแบบตกแบบนี้จุก
ขมิ้นจะซื้อสองอันนี้ใช่ไหม
อ้าวไม่ชอบอันนี้เลยผมกลัวที่มันทัดลงมากันกันนี่
อ๋อขมิ้นกลัวหิมะผัดลงมาขมิ้นตรงนี้เหรอโล
วายฉันกลัว
ไปแล้วสรุปเราจะซื้ออะไรเนี่ย
จะเสียอะไร
เราจะซื้ออันไหนกันจ๊ะ
เจ็บ เขาจะเพื่อนเธอก็หนามก็ด่า
ก๊อกน้ำไหนอะเหรอ
ก็น้ำไม่
โอ้เลยความโล่เราเลยความโล่เรานั่นเลยความโล่ในกระจกเลยสิ
เดมันเดบ
มันมีของเยอะจังอะ diy เนี่ย
เบ เบตูต้าเลย เดี๋ยวอ้อยอ่ะ
สติกเกอร์
เฮ้ย ติ๊กเก กันนี่ชอบติ๊กเก
รู้จะได้สติกเกอร์โหล
นี่ชอบติ๊กเกกันน่ะติ๊กเก
นี่ก็คือสติกเกอร์ใช
เกกัน้ติ๊กกับพี่เสีย
โหลจะได้สติกเกอร์เปล่า
เนี่ยเนี่ยพี่เสียพี่
อูผีเสื้อซื้อได้พี่ อ๋อ
แบบตำรวจแบบตำรวจแบบ
ใช่นี่มันคือรูปดาวตำรวจ
รูปแล้วแบบตุ๊กกระตุก
เอารูปดาวไปติดเอา
ตุ๊กกระตุก
เอารูปดาวตำรวจไปติดเอาโล
เฮ้ยต้องไปติดต้องคำเดียวมันจะติดติดติดจะเปิด
น้อยเราจะสเปรย์น้อยเอาเอาเหลือเอา
แบบมันแบบมัน อันเดียวอันเดียวแต่ว่าชีเด้
โอ้ระบายสีได้ครับเอาระบายสีอันไหนครับ
อ แต่ว่า ว่าสีนี่
ได้
แบบ
เฮ้ยอันนั้นมันแพงมากนะป้าไม่มีตังค์หรอกลูก
เออเราต้องต้องไปดวงนี้เนาะ
ไปโรงเรียนใช่
ต้องไป
นี่คืออุปกรณ์การเรียนน่ะ
กกุที่ของตำรวจ
อ๋อนั่นคือปากกาตำรวจเลยเหรอ
ใช่ใช่ตำรวจ
อ๋อตำรวจต้องใช้อันไหนเหรอ
แต่สายลงเชิญเชชิฟ้าแบบนี้
สีฟ้าเซโล
จะ
เอาเออ
ให้ต้องเจอเธอสีน้ำเงินแดงมันสีน้ำเงินแดงเนี่ย
สีน้ำเงินอันนี้มันคืออะไรอะรู้รู้จักเปล่าวะ
ไม่ใช่อะไม่จะก็ก็ติดแบบกระดาษ
อ๋อที่ติดกระดาษใช่ไหม
ใช้กระดาษของตำรวจแบบไปกัน
อ๋อกระดาษของตำรวจโอเคแล้วคำนี้จะได้อะไรอะโลอันนั้นเนอะเอาอันนั้นเนอะ
ป้าป้าเอาเอาเอานี่นะ
ป้าไม่ต้องใช้
ป้าไม่ต้องจ่าย
ป้าเป็นทหาร
ตึงตึงตึง
คามินเป็นตำรวจโหลต้องใช้ไหมอะโล
จ่ายฉันต้องจ่ายอ่ะจ่าย
เอานั่นใช่ไหมแล้วเอาไอ้ ไอ้เอาดาวเปล่าวะเอารูปดาวเปล่าวะ
ได้หรอ
ดาวตำรวจอะสติกเกอร์อะ
แล้ว ไม่มีดาวเลยอ่ะ
ไม้สติกเกอร์ดาวตำรวจอะ เสือไปติดเป้าวะ
เจอไปติดติดติด
แฟนได้ไหมอะโล
ทำได้ทำอย่างไรไปได้
เอาแฟนได้แล้วเก่งหมา
ได้เอาเอา
หรือว่าเราเอาซี่ไประบายกันเอาเว้ย
อันนี้ก็ได้อ่ะ ขบวนทำ
เราจะเอาสีฟ้าน้ำเงินเนอะ
สีน้ำเงินนี่
เอาสีน้ำเงินอันนี้อะโล
นี่ไม่ใช่สีฟ้านี่เป็นสีน้ำเงิน
ใช่นั่นคือสีน้ำเงินป้าป้าขอโทษป้าผิดป้าป้าพูดผิด มันคือสีน้ำเงินน่ะ
สีน้ำเงินตอนนั้นนี่สีแดงนี่สีน้ำเงินนี่สีแดง
ใช่ โอ้มีสีแดงกับสีสีน้ำเงินไป
สีสีขาวสีส้ม
ป้าจะไปเลย ไปเราไปจ่ายตังค์กันดีว่า
คำใจอืมฉันเอาเอาไป
เอาไล่ลาวอ่ะ
ต้องเอาของเล่นไปด้วยอ่ะ
ได้ของเล่นอันไหนอะหรอ
ของเล่นเธอมันของเล่นอันยาวแบบของเล่นโกโก้วาแบบนี้เหรอ
โอ้ของเล่นอันยาแบบโกโก้ว่าหรอ
ใช่ใช่เป็นจะมีได้เดสู้ตัวเถอะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
โกโก้วาตัวสีจะมีได้อ่ะ
อ่าเล่นลองลองเพลงโกโก้ว่าเป็นเป้าอ่ะ
ดงเพอ
โกโกวาโกเซมิ
ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เลย ไม่ได้
เราจะเอาซี่กันเนี่ยหรอ
แบบเป็นอานุนกล้วย
ใช่เสียนนี่
อานุนจะเป็น
สี เสียนนี่มีแล้ว
จะเป็นเอ๊ะ
ใช่มีส้มแป้นมีกล้วย
เป็น
มีแอปเปิ้ล
เป็น
ซึ่งก็มีองุ่น
ผลไม้
มันเป็นผลไม้นะ
จะเป็นผลไม้อะไร
โอเคคามินชอบกินผลไม้ไปโลไปไปจ่ายตังค์กันดีว่าป้าไปแล้วนะ
ก็ เนี่ยอย่าไปทีนะ
วันนี้ขามินไปแล้วนะ
เนี่ยอย่า
ขามินเหลือข้องชา
ฉันอย่าได้เนี่ยอย่ากูทำบินตะ
โอเค
น้ำค้างเดียว
ใครรำคาญเนาะ
น้ำค้างน่ะ
ขามินรำคาญแล้วนี่สติกเกอร์รูปดาวนี่โล เอาไปติดนี่ดาวตำรวจนี่ น่าอย่ารู้จะไปของเล่นมันไม่แล้วโล
เอาลองเล่นเลย <coughs> ทำบัวน่ะ
นายของเล่นตำรวจนั่นไม่อย่ารู้จะได้รถวันนี้เออรถวันนี้เรามีกันเยอะเลยนะโล
แบบเด็ก ขอไม่ได้ใจท่าเลยอ่ะ
เขาไม่ได้ใส่ท่าน
แบบกดปุ่มแบบนี้
มันแพงหมากว่านั้นนะมาวันนี้จ้ะ
นี่อะไรกันน่ะ
เดี๋ยวมาม่าดังเหลานะ
นี่ อะไรกันน่ะ
นั่นคือที่เติมน้ำมัน
อะไรเสียจบแบบนี้มันไม่อยาก
มันเป็นมันเป็นรถที่วายวายบรรทุก ซึ่งเขาบรรทุกรถนะโล
นี่เสียกดปุ่มไว้อ่ะ
ที่กดปุ่มไฟ
ไว้อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ทำไมไฟไฟมันตัดดีเด็บ
เขาต้องไฟจะติดแต่นี่เขาไม่ได้ใส่ท่านนะโล
ไม่ได้ไม่ไม่ใจท่าน
ใช่ก็
ปาปาจาร่ามง
ปลาฉลามได้เหรอโล
ไม่ ปาจาร่าม ปาจาร่ามมากูอะไรอ่ะ
ใช่ปลาฉลามน่ากลัวมาก
มันเธอมันมีห้างด้วย
ใช่
มันนี่เป็นปลาจาร่ามปอม
ปลาฉลามป้อมใช่ครับป้าไปเลยนะ
เดี๋ยวอย่าไปนะเดี๋ยวอย่าอย่าไปที
ขามินยาวอะไรอีอะโลยาวอะไรอียาวอะไรอี
เอาแบบตำรวจแบบแบบ
รถตำรวจเหรอไหน
ต้องโป๊เธอมันโดนตำรวจไม่เจอตำรวจ
มันต้องต่อโล
เอาบนทาง บน
นี่ป้ามาแล้วนี่ดีว่า
แล้วแล้วอ่ะ
ป้าไม่รู้เหมือนกันนะว่าป้าจะซื้ออะไรอ่ะ
จะต้องเจ็บปืนปืนแบบ
ป้าพาโลมาซื้อ
ขาเธอหลบอะไร
แต่โลโลโลเรือนาน
เดี๋ยวนะแบบ ปืนแบบนี้เลยอ่ะ
นั่นคือปืนอะไรเหลาโล
ปืนทหาร
ปืนจะห้ามยิงได้ไหมอ่ะ
นี่เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยปืนทหารมันยิงได้ด้วยนะโล
ยิงได้อะนะถ้ายิงดัง ก็
เฮ้ย มันใส่ลูกกระสุนได้ไหมอ่ะ
เอ้ยใช่ได้อะไรเราก็สู้นะ
ลูกกระสุนใส่ตรงไหนอ่ะใส่ไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
มันใส่ลูกกระสุนไม่ได้มันคือปืนปลอม
เอ้ย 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 เสียงดังมาจังเลย
เสียงดังหมา
เอ้ย เอ้ย
ไปเราไปคิดเงินกันดีว่าโล
จะจะจะต้องแกคิดนะ
ถ้าตัวเองเหลือชาป้าจะไปแล้วนะ
ต้องอย่าเจ็บบอมอ้ำด้วยแบบ บอมแบบ
เออไป
แบบฟอง
ไปโล
แบบฟองแบบนี้
โลเจ้าเทโปฟองแล้วอ่ะ โลจะได้ปืนเทโปฟองนี่โล
ไม่ต้องเอาเดี๋ยวบอกบอกนี่กันนะบอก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 
แล้วเขาเรามีแต่แล้วทางเพก็รู้มีแล้วเพกันแล้ว
ไม่มีมันมันหมดแล้วพอฟ้องก็ว่ามีหมดแล้วอ่ะ
เป่าฟองหมดแล้วเออ จะมามาดังแล้วเว้ย
เอาอันนี้นะ
เอาอันเล็กได้เปล่าวะอันนี้ได้เปล่าวะโล
นี่แต่มันอันเล็กไม่ได้อ่ะ
เอาอันเล็กนี่ได้ไหมอ่ะ
แต่นี่
ได้ไหม
ไม่ได้ต้องเอาเอาอันนี้อันเด็กนี่ไหมอันนี้
เอา เอาอันนี้อ่ะ
อันเด็กเอ้ย
โอ้ยป้าขอโทษ
ระวังนะ
ป้าขอโทษครับ
เดี๋ยวระวังเดินนะ
โอเคระวังลื่น
เดี๋ยว
นี่เราจะเทบอกของอันนี้ใช่ไหม
ใจ
ฮะ
เราทำแบบนี้อ่ะ
เราจะเอาอันนี้ใช่ไหมโล
ไม่ใช่ไม่ใช่เอานี่ให้มันแบบนี้อ่ะให้ผม
อัน อันนี้เลย อันนี้อะโล
ใช่ อันนี้
อันมันแพงไหมอะโล
ไม่แพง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 อ่ะ
กี่บาทอ่ะเก้าเก้าเก้าสิบเก้าบาท
กี่บาท
เดี๋ยวป้าขอดูก่อนแป๊บเดียว
สิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาทมันเป็นเทใส่ ใส่ท่าน
ใช่นี่ไม่ใช่ใส่ใส่ท่าน
อ๋อเป็นเป็นปืนใส่ท่านโล
ไม่ใช่ นี่ใช่ปฟอง
เฮ้ยเราจะเอาอันนี้อ่ะ
เรากีตาร์แบบ
เอาไม่เอาวันไหนเอาไม่คนดูดูก่อน
เรา เราต้องกีตาร์ก่อนนะ
ไม่นั่นเทเทใช้เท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 เช็คตังเช็คราคานะว่าแพงไหม
ไม่แห้
ตืดเก้าสิบเก้าบาท
แบบแบบไหน
คันนั้นก็อนุวายเอาปืนนี่ไป เอานี่วาย เอาปืนนั้นไปไปไปกัน
แบบนี้เราจะได้อะ
น่าอ่ะเอาปืนอันนี้ว่าเล่นสนุกว่า
เราจะ นี่อันนี้ก็ได้จะทุกอันนี้เราจะทหาร
ไม่เอาแล้ว
แบบแบบ
พอแล้ว
กระตุก กระตุก
เอาไม่เอาอะโล
คน นี่เห็น
ไป ไปกันดีว่าไป
ท่านอ่ะ
ไป
ไอ้แบบปืนอ่ะ ปืนอ่ะ
ใช่มันคือปืนอันใหญ่ตัวเองยิงไม่หลอดหรอก
ทำยิงโดนคำตาต้องก็แบบไม่อยากใส่กระตุก
เดี๋ยวคามินมีพลังเยอะเปล่าวะ
มีมันจะต้องทำปี
ไปไปคิดตังกันดีว่า ตัวเองช้า เอามาป้าอุ้มเร็วขึ้น เร็ว
ขึ้นตั้งแล้วอ่ะ
อ๋อขึ้นล่างเลยเราจะไปคิดตังกันแล้ว
แบบปั๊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 บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
ปิ๊บปับปิ๊บปับได้อะไรโนโน โน โนให้กองดูเลย เราได้อะไรกันครับ
ลายเจ็บปฟอว่ะ
เราได้ที่เป่าฟองกันนะ เป็นปืน
แต่
ที่ยิงฟองสวยมาก
ตั้งแต่วิ่งมันแบบมัน เจ็บตาแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวเราไปคิดตังก่อน
แบบกุ๊ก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 
คุกกักคุกกักคุกกักเรามันเข้าตาด้วยเนาะ
อาจจะบ้างทำแบบ
มันอันตรายมากนะ
คุก
คุกกักคุกกักเอาคิดตังเลยเอาเอาเอาผีเลย
ปั๊บ
โอเค
เอ๊ะ
คิดตังกันก่อน
ใช่แบบ
เก้าสิบเก้าบาท
ใช่ถูกจิก
เฮ้ยมันแพงหมาก็โล
จิก จิก จิก
ชึบนี่จ้ะ
จุ๊บไปจุ๊บนี่กัน
เอาเธอ
ชื่อแบบ
โอเค
จุดต้องรอกระดาษก่อนนะ
สายมันต้องรอกระดาษด้วยรอบินด้วย คร
กระดาษกัระดาษเธอเดินไปกลับไป
บ กระดาษ diy สาย
เธอไปเดินไปก่อน
โน่เอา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 ให้กล้องดูก่อนนะ
เธอเป็นใต้เดี๋ยวปกป้อง
เอ้ เราได้ที่ปกฟองกันมาเลยครับไปแล้วครับเพื่อนๆบายบายเอาบายบายเร็วบายบายกล้อง
บ๊ายบาย